สวัสดีจ้า MaebanCY ปรัสนะคะค่ะวันนี้ MaebanCY ปรัสต้องเข้าไปในเมืองเพื่อทำธุระนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวตามไปชมในคลิปกันเลยค่ะ เนื่องจากเมืองที่ MaebanCY ปรัสอยู่เป็นเมืองกันดารนะคะทุกครั้งที่เราทำธุระเราจะต้องเข้าไปในเมืองการเข้าไปในเมืองของ MaebanCY ปรัสจะต้องขับรถเป็นชั่วโมงนะคะ ฟังแล้วรู้สึกสงสาร MaebanCY ปรัสจับใจเลยนะคะมาอยู่เมืองนอกทั้งทีต้องไปอยู่เมืองกันดาร วิวเมืองสองข้างทางเป็นยังไงบ้างคะสวยไหมคะ MaebanCY ปรัสว่ามันสวยมากเลยนะคะ เดินทางไกลพอไปถึงเดี๋ยว MaebanCY ปรัสขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ธุระยังไม่ได้ทำค่ะแต่ตอนนี้กำลังหิวข้าวค่ะเดี๋ยวไปทานข้าวกันนะคะ นี่เป็นอาหารเช้านะคะแล้วมีสั่งพิซซ่ามาด้วยตอนแรกพิซซ่า MaebanCY ปรัสคิดว่ามันจะมากลมๆนะคะแต่ไปไปมาๆพิซซ่ากลายเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ อาหารมื้อเช้าเราต้องทานน้ำนะคะทานน้ำเยอะๆอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ทานข้าวนะคะกลับมาทานข้าวด้วยกันค่ะพิซซ่ารสชาติก็อร่อยใช้ได้ค่ะ คลิปนี้ MaebanCY ปรัสอยากให้เพื่อนๆดูว่าอาหารที่เมืองนอกถ้าเรากินไม่หมดเราจะเอากลับบ้านได้ไหม ตอนแรกๆที่ MaebanCY ปรัสมาอยู่กับสามีใหม่ๆนะคะไปทานอาหารที่ร้านอาหารสามีไม่เคยให้ MaebanCY ปรัสห่อข้าวกลับบ้านเลยค่ะก็คือห่อของที่เหลือนะคะ ทานอาหารอิ่มแล้วนะคะแต่ทานอาหารไม่หมดนะคะเดี๋ยว MaebanCY ปรัสจะให้เขาเอากล่องมาห่อกลับบ้านค่ะ พนักงานเอากล่องมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะกล่องดูสวยงามมากเลย แล้วMaebanCYปรัสก็จัดแจงตักอาหารใส่กล่องเองนะคะ ใส่อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีถุงให้เรานะคะ เป็นถุงหิ้วค่ะ ดูสวยดีค่ะ จะต้องไปทำธุระนะคะ เดี๋ยวMaebanCYปรัสขอเข้าห้องน้ำอีกทีนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูห้องน้ำร้านนี้นะคะ ดูสะอาดสะอ้านมากเลยค่ะ ห้องน้ำสะอาดสะอาดแบบนี้นะคะ MaebanCYปรัสเข้าได้ทั้งวันเลยค่ะ เข้าห้องน้ำเสร็จก็ไปธุระต่อนะคะค่ะโอเคทำธุระเสร็จเรียบร้อย ขอตัวกลับบ้านก่อน ขอฝากช่องMaebanCYปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะอัฟคาริสโตแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ